ทันนะครับ ไฟหน้าจะเหลืองๆหน่อยนิดนึง เนื่องจากลูกค้าซื้อยามาขัดเอง เดี๋ยววันนี้ เราจะขัด โคมไฟหน้า Toyota Camry ให้ดู กันสีเป็นรอยโดยรอบนะครับ ติดให้ครบ รอบบริเวณโคมไฟ ที่เราจะลงมือขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 350 เบอร์ 600 เบอร์ 1000 เบอร์ 2000 นะครับ นี่ครับ เอากระดาษทรายเบอร์ 300 เบอร์ 600 เบอร์ 1,100 1,200 หรือ 1,500 ก็ได้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ขัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งสองข้างนะครับ ขัดไปอย่างนี้ครับ เรื่อยๆครับ ขัดไป ต่อไปเราจะจัดด้วยเบอร์ 1,500 แล้ว น่าจะ 1,500 พอไหม ถ้า 1,500 ไม่อยู่ ค่อย 2,000 แล้วกันนะ ว่ากันไปน้ำยาแล้ว นี่ขัด อันนี้ขัดแค่เบอร์ 1,500 ก่อน ขัดบางๆ ถ้าไม่ดีค่อยว่ากันใหม่รอบหน้า ทำให้ดู ทำให้ชม ไม่ยาก เราก็เตรียมน้ำยาไว้แล้วนะครับ น้ำยาสตรีมนะครับ เคลือบโครมนะครับ เคลือบโครม เดี๋ยวรอ น้ำยามันเดือดก่อน มันก็จะมีควันออกมา แล้วเราค่อยไหลไปตามโครม ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันว่ามันใสขึ้นไหม ก็ค่อยๆสตรีมกันไปเรื่อยๆครับ สตรีมไปเรื่อยๆ แล้วมันจะค่อยๆใสขึ้น นี่ครับผลงานตอนเช้า ให้ดูกันอีกรอบนึง ว่าใสขึ้นไหมครับ ใสขึ้นไหม กับ Camry hybrid